สวัสดีครับ พบกับ Bonsai Station ครับ วันนี้อยู่ในงานประกวดบอนไซที่จังหวัดกระบี่นะครับ สถานที่จัดงานก็คือลานพระอาทิตย์นะครับ บรรยากาศตอนเช้าวันนี้อากาศดีมากนะครับ ซึ่งสวัสดีครับ ซึ่งฝนโปรยปลายนิดหน่อยแต่อากาศร่มเหมาะกับการเดินชมต้นไม้นะครับ แล้วก็ช่วงนี้เป็นช่วงที่เริ่มส่งต้นไม้ประกวดกันนะครับ แล้วมีมาจากหลายจังหวัดมากนะครับ ทางภาคใต้นี่มาแทบทุกจังหวัดเลยนะครับ ส่วนรายละเอียดจะเป็นอย่างไรติดตามมาครับครับ
จัดมาสิบครั้งแล้วนะครับอืมก็ก็มันเป็นส่วนหนึ่งคือองค์กรท้องถิ่นเนี่ยมันต้องจัดองค์กรท้องถิ่นเนี่ยมันต้องจัดสถานที่
ครับ ครับ
ให้ผู้ที่ประกอบการด้านนี้เนี่ยได้มีเวทีในการจะมาพบปะกัน
ครับ
แลกเปลี่ยนประสบการณ์กันในการดูแลในการบำรุงในการฟื้นฟูในการดัดยังไง
ครับ ฮะ
ฟอร์มยังไงเขาก็จะได้แลกเปลี่ยนกัน
ฮะ
นะและที่สำคัญก็คือเขาก็จะได้จำหน่าย
ฮะ
อ่าเพราะว่าเขาผลิตแล้วเนี่ยเขาก็อาจจะจำหน่ายไปส่วนหนึ่งเก็บไว้ส่วนหนึ่งแล้วก็เป็นตัวการันตีให้ว่าเรามีกรรมการที่มีคุณภาพในการตัดสินใช่ไหมมีความเป็นธรรมไม่มีการเลือกปฏิบัตินะ
ฮะ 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 ฮะ
แล้วก็เราเปิดเสรีทั่วประเทศใครจะมาก็ได้
ครับ
นะแล้วก็จัดต่อเนื่องมาเป็นครั้งที่สิบแล้ว
ครับ
นะครับนั่นนั่นเป็นส่วนหนึ่งที่องค์การบริหารส่วนจังหวัดโดยเฉพาะนายกได้ให้ความสำคัญกับงานเกษตรแฟร์นะครับ
ครับ ครับ
ครับ นี่ของราชบุรี
อ๋อราชบุรีครับผม
ทีนี้ทางอบจราชบุรีเนี่ยเขาก็สนใจมาดูงานของผมที่จะไปจัดที่นู่นผมคาดว่าราชบุรีน่าจะจัดน่าจะกรกฎาปลายกรกฎาหรือต้นสิงหานะครับ
อ๋อฮะฮะ
ครับเพื่อที่จะให้พี่น้องประชาชนที่อยู่ใกล้บางเพชรบุรีกาญจนบุรีนะนครปฐมที่เขาเลี้ยงพวกนี้
ครับ
ได้มาสู่เวทีของการเวทีกลางนะ
อ๋อฮะฮะ
อย่างเงี้ยครับครับผม
คือราชบุรีจะมาดูที่นี่เป็นต้นแบบ
นาใช่เนี่ยมาเจ้าหน้าที่ท่านท่านรองนายท่านเลขาชื่ออะไรอะ
อ๋อ
ฮะ
เสริมสุขหลังสุข
อ่านั่นแหละท่านเลขาเนี่ยได้มอบให้เจ้าหน้าที่เนี่ยมาดูต้นแบบของเราเพื่อที่จะไปกระตุ้นเศรษฐกิจของราชบุรีด้วยเพราะราชบุรีเนี่ยนอกจากจะมีพันไม้แล้วเนี่ยมันจะมีผลไม้ที่มีชื่อหลายหลายตระกูลหลาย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 พวกนะ
ครับ ฮะ ฮะ ฮะ
ที่ให้เวทีสำหรับ พี่น้องประชาชนที่อยู่ในพื้นที่เนี่ยได้ได้ได้มีสถานที่ค้าขายส่วนกลางได้พบปะกันระหว่างผู้บริผู้ผลิตกับผู้บริโภคเป็นเป็นตัวกลาง
ฮะ อืมครับ
นะครับครับผม
ดีครับ
ครับ
ก็จริงๆผมก็มาร่วมงานที่นี่ทุกปีก็เห็นพัฒนาขึ้นเยอะเลยครับ
อืมอ่า ครับครับครับ
นะฮะก็โดย
ที่เห็นประธานว่าถ้าไม่ติดโควิดนี้มาอีกสองร้อยกว่าต้นนะ
ใช่ครับเพราะเพราะเพราะบางที่โดนกักตัวครับ
เออเนี่ยครับนะครับนะครับแต่ก็นี่ก็ชื่นใจแล้วครับท่านนะแต่เราก็มีนโยบายว่าเราจะทำแบบนี้ทุกปีแต่ว่าถ้ามีอะไรที่ทางประธานก็บอกว่าควรจะต่อยอดควรจะเพิ่มควรจะอะไรก็เป็นหน้าที่ที่อบจจะต้องช่วยสนับสนุน
นะครับ ฮะ ครับ
นะครับ
ก็สนับสนุนเยอะๆเลยครับผมเห็นด้วย <laughs>
เออแน่นอนเรื่องนี้ครับแต่ว่าให้เป็นเม็ดเงินไม่ได้มันต้องให้เป็นถ้วยรางวัลให้เป็นประกาศให้เป็นสถานที่อย่างเงี้ยครับนะ
ไม่มีปัญหาครับ ฮะไม่มีปัญหาเพราะว่าครูออสบริหารงานโตขึ้นทุกปีทุกปีเลย
ครับ นี่เขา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 ชัดเจนนะ
ฮะโตขึ้นทุกปีเลยเนี่ย
ชัดเจนครับครับ
ครับ
โอเคครับท่านครับขออนุญาตครับครับครับสวัสดี
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับพี่ครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับก็เป็นความก้าวหน้าอีกจุดหนึ่งของกระบี่นะครับที่จะได้เป็นต้นแบบ ให้กับ ทางราชบุรีจะมาดูนะครับ เดี๋ยวเรามาเดินดูต้นไม้กันต่อครับ
ครับครับเชิญ
นี่ใครเนี่ย
ครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับพี่ปอง
สวัสดีครับ แนะนำตัวนิดนึงครับ
ครับครับผมอมรสุขสำราญจากทีมบอนไซจังหวัดสตูลครับ
อ้าวตายแล้วปิดหน้าจำไม่ได้
<laughs> อ่าโอเค
<laughs> นี่นี่อาจารย์อาจารย์อาจารย์สากนะครับก็คู่นี้คู่นี้นะครับจะ
ครับ ครับ
ไล่ขุดไม้กัน
ครับ
มันมากนะครับคู่นี้ คู่หูนี้แล้วก็ปีนี้มา
<laughs> ครับ พามาทั้งหมดก็ประมาณสิบต้นครับพี่ปองครับสิบต้นส่วนใหญ่
สิบต้นเอาเลยครับแต่งตามสบายเลยครับไม่เป็นไร
ครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นเพมหน้าทั้งหมดครับ
ครับเพราะเราสายเพมหน้าอยู่แล้ว
ครับครับผมครับ
นะครับ
ไว้โอกาสว่างๆเดี๋ยวพี่ปองค่อยแวะไปเที่ยวสตูลครับ
อ๋อยินดีครับยินดีครับยินดีครับ
ครับครับผม ครับ
ครับ ก็เติบโตขึ้นทุกวันนะฮะสตูลนะครับ
ครับ <laughs> ครับพอได้พี่ปองมาช่วยสอนช่วยแนะนำก็โอเคเลยครับ
โอ้ ไม่ไม่ ครับครับขอบคุณครับขอบคุณ
ทีมจังหวัดสตูลก็ถือว่าเป็นอีกทีมหนึ่งที่ได้อานิสงส์จากตรงนี้ของพี่ปองไปครับ
ครับ
ครับผม
เห็นเสื้อเหลืองๆนี่ใช่เลย
ใช่เลยครับทีมสีเหลืองนี่ครับผมครับครับพี่ปองครับขอบคุณมากครับ
เอาเลยครับตามสบายเลยครับอาจารย์ตามสบายเลยครับสวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่
กำลัง แต่งไม้อยู่เลยมาจากไหนครับเนี่ย
มาจากสงขลาครับ
สงขลาสงขลามากันเยอะไหมครับ
สงขลาปีนี้ไม่ค่อยเท่าไหร่ครับเพราะบางคนก็ติดในช่วงภาวะของโควิดอยู่
อ๋อติดกักตัวกันอะไรกันเอาต้นอะไรมาครับ
ครับผม วันนี้ก็มีเทียนทะเล
นี่เทียนทะเลนะครับ
ครับผม
อ๋อนี่แต่งหน้าไม้อยู่เลย
ครับกำลังแต่งหน้าไม้อยู่ครับ
ครับคุณอะไรครับโทษโทษ
ผมนึกถึงอนครครับ
คุณนึกสิงหนครนะครับอยู่อยู่ชมรมสงขลานะครับอันนี้
ครับ ครับจากสงขลาบอนไซครับ
นะครับผมเห็นหน้าเห็นตามาหลายปีแล้วตั้งแต่งานสงขลาแล้วนะครับ
ครับผม
ก็ แต่งไม้เลยครับตามสบายเลย
ครับครับขอบคุณมากครับพี่ปอง
นะครับ วันนี้มีตัวประกบมาด้วยนะ
ครับ เปิดตัวเปิดตัว
เปิดตัวเอาอะไรโรยหน้าครับเนี่ย
แม่ค้าคนใหม่ เป็นทรายจากทรายของปลาตู้ครับ
ทรายของปลาตู้นะครับเอามาแต่งหน้าไม้นะฮะทำให้
ครับ ครับมันจะดูแวว
นะครับจะดูแววนะครับ
ครับผม
อ่าตามสบายเลยครับตามสบายครับ สวัสดีครับ
เรียบร้อย
สวัสดีคุณอะไรครับโทษที
เอครับ
คุณเอกมาจากไหนเอ่ย
สงขลาครับสงขลา
สงขลาแต่งไม้อยู่
ครับผม
เอาอะไรมาครับวันนี้
เพมน่ากับโมกมาเลยสองต้น
เพมหน้ากับโมกมาเลโมกมาเลอยู่ทางไหนเอ่ยอยู่ตรงนู้นใช่ไหม
ใช่ครับ
ต้นที่เป็น
สวัสดีครับ
สูงประมาณนี้สวย
ดีครับ
โอ้พี่หมอสวัสดีครับ
หมอคุณหมอ
คิดถึงคิดถึง
โอ้เป็นโควิดเพิ่งหายเนี่ย
อ๋อเหรอ
ติดติดเมื่ออาทิตย์ที่แล้ว
อ๋อ
ก็เลยไม่ค่อยได้มามาช่วยเท่าไหร่
อ๋อครับ
ต้องต้องกักตัวนี่ออกแล้ว
ครับ
เป็นลบแล้วเป็นลบแล้ว
ไปลบละ <laughs>
เป็นไงผอมลงอีกอ่ะเอาวันนี้พี่จรูน
คิดถึงคิด <laughs>
ฮะ
ขอบคุณครับคุณเอกคุณขอบคุณครับสวัสดีครับมาจากไหนครับเนี่ย
ราชบุรีครับ
มาหน้าแรงพี่จรูน
คุณอะไรเอ่ย
ตุราชบุรีครับ
คุณตุ๊ราชบุรีเอาอะไรมาต้นนี้
เต็มหน้าเกาะหิน
เพมหน้าก่อหินนะครับมากี่ต้นครับ
มาสามต้นครับ ไม้ไม้จิ๋วสองต้น
ไม้จิ๋วสองต้นนะครับวันนี้ราชบุรีมากันเยอะนะครับ
ครับผม
ทางเขาแล้งนี่มายกตำบลกันมาเลย นะครับ ก็ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับอาจารย์ครับครับผมเอบอนไซครับผม
คุณอะไรครับเนี่ย คุณเอนะครับเอาอะไรมามั่งเนี่ย
เอาตะโกหนูครับ แล้วก็หมากเล็กหมากน้อยหรือว่ามั่งคั่งครับผม
นี่คุณเออยู่ที่ไหนเนี่ย
อ่าอยู่นครปฐมครับ
ใกล้บ้านผม
ครับ <chuckles> เจอกันบ่อยๆครับผม
นะครับแหมอยู่ติดบ้านบ้านติดกันเลย นะครับก็เอาตะโกหนูกับ
อ่ามั่งคั่งครับ
มั่งคั่งมา
ครับ
มามาร่วมงานที่กระบี่นี่ครั้งแรก
ใช่ครับ
ข่าวว่ามาเที่ยวด้วยหลายที่
มาเที่ยวใช่ครับ <chuckles> ใช่ครับ มาเที่ยว สามสี่ เกาะเลยครับมาตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสาม
ข่าวว่าขายไม้แล้วก็ประมูลไม้ด้วย
ใช่ครับ
บอกสักนิดครับรายละเอียดที่ในไลน์ในอะไรที่ไหนยังไง
อ่าประมูลไม้ใน ไลน์ นะครับ เดี๋ยวเอ่อจะเริ่มประมูลไม้ใหม่ช่วงประมาณต้นๆเดือนมีนานะครับ เดี๋ยวจะทิ้งรายละเอียดไว้ในเพจนะครับอ่าบอนไซไม้จบ A Lot of นะครับบอนไซนะครับ ก็ติดตามด้วย
อ๋อ นะครับดูในเพจเอานะครับ
ครับผม
ก็ฝากมือใหม่ไฟแรงด้วยนะครับ
ครับผม <chuckles>
นะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับครับอาจารย์ครับผมครับผม
สวัสดีครับพี่
สวัสดีครับ
แนะนำตัวเองสักนิดครับ
<laughs> ชื่อศักดิ์ครับ มาจากภูเก็ต
พี่ศักดิ์นะอยู่จากภูเก็ต
ครับ
นะฮะดูแลไม้สวนใหญ่เลย
ครับ
ไม้สวยมากๆหลายๆต้นเอามากี่ต้นครับวันนี้
สิบสามครับ
สิบสามนะครับอันนี้มีอะไรบ้างครับเนี่ยที่เอามา
<laughs> โกมีไซ
มีตะโก มีไทร
ฝรั่ง
ฝรั่งอันนี้ฝรั่งหนูก่อหิน
แล้วก็มีหมาก
โอ้สวยนะครับหลายๆต้นเลยกลับหน้ายัง
กลับแล้วครับ
กลับแล้วนะครับเดี๋ยวกรรมการตัดสินตามหน้าไม้นะครับ <laughs> โอเค
ถูกก็เปล่าไม่รู้นี่กลับแล้วแหละ
อ๋อเหรอครับ
ครับ
ครับขอบคุณมากครับพี่
ขอบคุณนะครับสวัสดีครับ
ครับ
ครับ
มาจากไหนครับเนี่ย
ผมผมมาจากชุมพรครับ
คุณอะไรเอ่ย
มาจาก ผมชื่อหนุ่มสุพจน์จันทาวุฒิครับเป็น
นะฮะประธาน
เป็นเป็นประธานชมรมบอนไซจังหวัดชุมพรครับ
นะครับได้ข่าวว่าวันนี้มาเติมไฟ
ครับ ครับใช่ไฟมอดไปไปสองสามปีแล้วครับไฟมอด
อ๋อเหรอครับ
ครับไฟมอด
ครับแนะนำตัวนี้ครับ
ครับ
ครับ สวัสดีครับผมน้องตะนะครับ จากนครศรีธรรมราชครับ
อ๋อนครศรีนครศรีก็มากลุ่มใหญ่นะครับวันนี้ นะครับมากหน้าหลายตา
ครับ
นี่รู้จักกันด้วยนะเนี่ย
ไม่ ครับครับรู้จักคุณ
คือบอนไซเนี่ยรู้จักกันแทบทุกจังหวัดแหละครับพอเจอหน้ากันอะไรกันเนี่ยเหมือนเป็นเพื่อนกันหมดนะครับ ก็ชุมพรก็มากลุ่มหนึ่งนะฮะแต่ตอนนี้แยกตัวมานะครับ
ครับ เจ็ดแปดคนครับ
เจ็ดแปดคนนะครับก็เอาไม้มากี่ต้นครับ
ครับ มาแปดเก้าต้น
ส่วนมากส่วนมากทางชุมพรอะไรขึ้นชื่อมาก
เทียนทะเลครับ
เทียนทะเลเลยนะครับ
เพมหน้า
เพมน่านะครับตอนนี้ก็เริ่มมีเพมน่า
ครับ ครับ
เห็นว่าเริ่มขุดเพมน่ากัน นะครับ
ครับเขาเอามาให้ครับ
เขาเอามาให้นะครับโอเคโอเค
<laughs> เขา เขาเอามาให้ครับ
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับครับผมขอบคุณครับพี่ปองขอบคุณ
สวัสดีครับสวัสดีครับมาจากไหนกันเนี่ย
ผมมาจากนครครับ
นครทำไมใส่เสื้อกระบี่
อ๋อวันนี้ครูโอ๊ตเอ่อว่าว่าว่าได้ช่วยช่วยแยกไม้ครับ
ล้อเล่นล้อเล่น อ๋อช่วยแยกไม้เป็นกรรมการแยกไม้นะครับแนะนำตัวนิดนึงครับ
อ่าผมชื่อนายนรวิทย์สิทธิศักดิ์นะครับ มาจากจังหวัดนครศรีธรรมราชครับ
ดูใน Facebook ได้เลยนะครับ
ครับชื่อเวทตามชื่อเลยครับนรวิทย์สิทธิศักดิ์ครับภาษาอังกฤษ
อ๋อครับแล้วพี่อะไรครับโทษ
ครับสวัสดีครับ ผมชาญสุรัตน์ครับ
อาจารย์สุรัตน์
ครับ
ครับนะครับนี่อยู่กระบี่
อยู่กระบี่ครับมาเป็นผู้ช่วย
อ่าอยู่กระบี่นะครับ อ๋อมาเป็นผู้ช่วย
แยก
แยกไม้นะครับก็คือการประกวดเนี่ยนะครับเราจะมีไม้หลายประเภทนะครับก็จะมีกรรมการคัดแยกไม้แล้วก็กรรมการที่ลงลงทะเบียนนะฮะแล้วก็แยกไม้นะฮะก็ใช้ จากชมรมต่างๆเพื่อความเป็นธรรมนะครับในการคัดแยกไม้เชิญครับไม่รบกวนแล้วครับขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
จากไหนครับเนี่ย
จากชมรมบอนไซนครศรีธรรมราชครับ
คุณอะไรเอ่ย
สุภกรจันเพชร
คุณสุปกรณ์นะครับถ้า ชมรมนครนี่ อะไรขึ้นหน้าขึ้นตามากครับ
สนทรายครับ
ใช่ไหมครับต้นนี้นะครับ
ใช่ครับผมนี่ก็คือในทีมงานชมรมนคร
วันนี้มากี่ต้นครับ
ของผมเองมาสาม
มาสาม
ครับผม
แล้วของเพื่อนๆอีก
ทั้งหมดเท่าไหร่สิบสิบห้าต้นครับ
สิบห้าต้นนะครับครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับสวัสดีครับมาจากไหนกันครับเนี่ย
มาจากปัตตานีครับผม
ปัตตานีปัตตานีมีชมรมด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับผม
มีไม้มาเยอะไหมครับ
ไม้ประมาณหกหกเจ็ดต้น
น้องอะไรเนี่ยโทษที
มาน้องเด
เด
ครับ
น้องเดนะครับจากปัตตานีปัตตานีสมาชิกเยอะไหมครับ
ประมาณยี่สิบยี่สิบห้า
อ๋อยี่สิบยี่สิบห้าส่วนมากเราทำอะไรครับทางปัตตานีต้นอะไรครับที่เลี้ยงกัน
ต้น เพมหน้าสนทราย
เพมหน้ากับสนทรายนะครับ
ครับผม
นี่นะฮะก็ เริ่มเริ่มเป็นการตั้งชมรมนี่อยู่ด้วยกันหรือเปล่าครับ
ครับครับ
อยู่ปัตตานีเหมือนกัน
อยู่ปัตตานีครับ
น้องอะไรเอ่ย
ฮัสซัน
น้องฮัสซันอ๋อมานะฮะเมื่อวานเนี้ยผมมาดูทีนึงแล้วนะฮะทางทางกลุ่มปัตตานีเนี่ย ดู มีความตั้งใจกันดีนะครับแล้วก็เริ่มทำไม้เป็นรูปเป็นทรงกันแล้วนะครับแล้วก็ถ้าได้ เลี้ยงระยะเวลาอีกนิดหน่อย สู้ภาคกลางได้เลยนะครับ สู้ๆนะครับ
ครับ
ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับผม
คุณอะไรครับโทษครับ
เจนครับผม ประธานของบอนไซปัตตานีครับผมปัตตานี
คุณเชนนะครับ อ๋อจากปัตตานีนะครับ
ครับผม ปัตตานีครับผม
เมื่อกี้ผมไปชมทางนู้นมาแล้ว
อ่าฮะอ่าฮะ
นะฮะแล้วก็เห็นเสื้อสี
ครับผม อ๋อ <laughs> เสื้อสีครับผม
นะฮะ นะครับ
ใช่อ่าฮะ
เมื่อกี้ลองถามดูแล้วเนี่ยปรากฏว่าสมาชิกทางปัตตานีเนี่ย
ว่า ครับผม
มีอยู่
จำนวนที่มาใช่ไหมฮะยี่สิบแปดท่านครับผม
แล้วถ้าสมาชิกของชมรมล่ะครับ
สมาชิกของชมรมที่ระบุชื่อแล้วอยู่ที่ประมาณหกสิบกว่าคนครับ
โอ้เยอะนะครับแล้วผมมองมองเห็นนะฮะมองเห็นว่าเริ่มเก็บโครงสร้างกันสวยงาม
ครับผมครับ อ่าฮะ
นะฮะแล้วก็เริ่ม เข้าลวดกันพัฒนากันเยอะแยะเลยนะครับ
ครับผมครับผมครับ
แล้วทางกลุ่มปัตตานีเนี่ยมี meeting มีอะไรกันไหมครับ
ก็มี meeting ก็ meeting ครั้งแรกครั้งใหญ่ก็ปีแรกที่จัดชมรมนะฮะ
ฮะฮะ
ฮะก็เชิญชุดสงขลาที่มาชุดนครครับผมที่มา
ไปให้ความรู้
ครับผมให้ความรู้แนะนำน้องใหม่ๆครับผมเพราะว่าทีมปัตตานีเพิ่งเพิ่งตั้งโครงสร้างตั้งชมรมประมาณสามปีครับผม
นะครับ อ๋อสามปีถือว่าเร็วนะครับที่ที่มีไม้เป็นฟอร์มแบบนี้แล้วก็
ครับผม <laughs> ครับผมครับผม
นะฮะแล้วก็ผมมีความรู้สึกว่าตั้งใจตั้งใจกันมากเลยผลงานของปัตตานีนะครับ
อ๋อครับครับครับ
นะครับก็ยินดีด้วยนะครับแล้วก็
ครับผม
มีอะไรให้ผมช่วยเหลือได้ก็ยินดีนะครับ
ก็ก็ก็ส่วนมากในทีมงานก็คือเปิดดูใน YouTube มั่งอะไรอย่างเงี้ยอ่า Bonsai Station อะไรอย่างเงี้ยฮะ
อ๋อฮะ
ครับผมอ่าติดตามใน YouTube มั่งก็เรียนรู้จากแอร์กูรูหลาย ๆ ท่านก็มาฝึกหัดทำไม้การเข้าลวดการแกะซากอะไรประมาณนี้
อ๋อครับ
ครับผมครับ
ครับ ยินดีครับยินดีครับ
ครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ยินดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ ขอบคุณครับพี่
ครับผมครับ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ มาจากไหนเองครับเนี่ย
นี่มาจากอ่านครครับผม
อ๋ออยู่นครนครศรีคุณอะไรครับโทษครับ
นครศรีครับผม คุณประธานครับ
คุณประธานนะครับเอาอะไรมาบ้างครับวันนี้
ครับผม อันนี้ยกมาต้นเดียวครับบกบูด
บล็อกวูดอ๋อบล็อกวูดนานๆจะเห็นสาวๆมาทำต้นไม้นะครับ
ครับผม เออใช่ครับใช่
<laughs>
อากาศมันได้ได้ด้วยวันนี้อากาศดี
วันนี้อากาศดีนะครับ
เออครับผมไม่ร้อนไม่ร้อน
ครับ ก็ขอบคุณนะครับ
ครับผมครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
สวัสดีสวัสดีครับ
มาจากไหนครับเนี่ย
มาจากฉะเชิงเทราครับ
มาจากฉะเชิงเทราโอ้โหมาไกลนะครับ
ครับผม
คุณอะไรครับแนะนำตัวนิดนึงครับ
อ่าผมแก้วแปดริ้วครับผม
อ๋อคุณแก้วแปดริ้วแหมเพิ่งเจอตัวเป็นๆอ้าวตายต่างคนต่างถ่ายอ้าวชนกัน
อันนี้นี่นี่เดี๋ยว อันนี้อันนี้อันนี้พี่ปองครับมาเป็นกรรมการ
สวัสดีครับ สวัสดีครับครับ
ครับผม
มาเป็นกรรมการใช่ไหมครับ
ครับผม
ครับขอบคุณครับกำลังไลฟ์สดใช่ไหมครับ
ครับ ครับผมกำลังไลฟ์สดเดี๋ยวค่อยคุยกัน
แหม ของผมแห้งของคุณสดโอเค
ครับโอเค
เดี๋ยวเจอกัน
โอเคครับพอดีเจอพี่ปองพอดี